ช่างครับ สีตรงนี้ของผมอะมันลอก ช่างเอาสีขาวมาซ่อมให้ผมหน่อยได้ไหมแค่นิดเดียวเองสีขาวนะครับช่าง สรุปช่างก็ไปนะครับพอเอาสีขาวมาทาปุ๊บมันไม่เหมือนกันทำไมสีไม่เหมือนเดิม จริง ๆ แล้วนะครับ งานสีเป็นงานที่รายละเอียดและ detail เยอะมาก ทุกท่านรู้ไหมครับว่าสีเนี่ยเป็นสีขาวก็จริง แต่ขาวตรงนี้มีหลายเฉดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาวควันบุหรี่ขาวนู่นขาวนี่ขาวนั่น บางทีนะครับ สีที่เราเห็นตรงนี้อาจจะไม่ใช่สีแบบเดียวกับที่เราต้องการก็ได้ ยังไงนะครับ วิธีการในการเลือกสีสำคัญที่สุด ต้องเอาใบพัดสีมาเทียบนะครับ เทียบดูว่าเฉดสีและสีตรงนี้มันคือสีอะไร และที่สำคัญนะครับ แต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีเครื่องผสมสีถูกไหมครับ สีที่เราใช้ในการผสมมาทาบ้านหลังหนึ่งสมมุติว่าสีไม่พอสีหมด สีขาด แล้วเราต้องการจะนำมาทาอีกสำคัญเลยนะครับ ต้องไปซื้อสีจากร้านเดิมนะ ถ้าซื้อคนละร้านมีโอกาสที่สีจะเกิดการผิดเพี้ยนได้ ซึ่งสาเหตุจากการผิดเพี้ยนนะครับ มันเกิดจากการที่เครื่องผสมสีของแต่ละร้านน่ะมันอาจจะมีการ error มีค่าความ error ที่ไม่เหมือนกัน สีที่เราได้ก็จะเพี้ยน ผมเจอบ่อยมาก และเป็นปัญหาที่ปวดหัวมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันสามารถเคลมได้นะครับ ถ้าสีเกิดการเพี้ยนนะ ยังไงนะครับ ตรวจสอบดีๆ ดูดีๆ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าเลือกสีจากโทรศัพท์วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ